อืม วันที่เท่าใดก็สามแม่นบ่
วันที่สามครับผม
สาม
<laughs> ลืมมื้อลืมเว็นแล้ว
สามมิถุนาค่ะ
ค่ะ เป็นวันที่สามมิถุนา เดือนใหม่นะคะค่ะเดือนมิถุนาสองห้าหกแปด ก็มีผู้โชคดีและก็ผู้บ่โชคดีนะคะสำหรับผู้เบิ่งคลิปจนจบก็ได้ แต่ว่าผู้ลางคนได้ยินก็บ่เอาแม่ครูก็คือกันก็มาได้รอบสุดท้ายตอนขี่รถนี่ล่ะไปไปธุระไปกราบปู่ใหญ่ไปขอพรเพิ่นไปถวายอิหยังก็ถวายโลงศพจังซี่นะเยี่ยม
ครับผม ครับผม
ไปแล้วก็เลยอธิษฐานปู่เอ้ยให้มีโชคมีหมานเด้อให้เลี้ยงปู่เขาจังได๋แม่ครูล่ะไปไปเบิ่งคลิปปู่เว้าตอนสุดท้ายขอให้แม่ครูได้ยี่สิบล้านเด้อระวังสินะ
แม่นค่ะ
แม่ครูก็เลยได้นะคะได้แต่ว่าก็บ่ได้หลายเพราะว่ามันบ่เป็นตัวเฮามักตัวเฮาเน้นอีหลีมันก็เจ็ดหนึ่งเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าจังซี้ค่ะก็จังได๋ก็สู้ต่อเนาะค่ะในหอเฮาก็มีคนได้คนบ่ได้คือกันค่ะส่วนมากสิบ่ได้หลายค่ะมันเพราะว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะหาเทียบปู่ก็คือเราเอาเรื่องแหวนจังซี้ล่ะก็ยังว่าเว้ากันแหวนสองวงเด้อสองวงสิเอาสองวงจังซี้ผู้ลางคนก็ไปตีเป็นสองศูนย์เนาะค่ะวงก็คือศูนย์จังซี้แต่ว่าคนเฮามันก็ดวงคือว่าล่ะมันก็อยู่ที่บุญศีลทานของเฮาแล้วแต่มันสิถึงเวลานะคะแต่แม่ครูแท้ๆก็เฮ็ดบุญมาแท้ๆคือกันค่ะก็ยังเบิกบ่ทันได้นะคะงวดนี้ก็ได้ก็ถือว่าบ่ได้ทุนเนาะค่ะ
ครับผม ครับเนาะ
ก็เงินที่
ไอ้คุณโสภาออกบุญมานำครับผม
อันนี้เพิ่นออกบุญนะคะคุณโซภาสาธุเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับเมืองขวาครับผม
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมานะคะ
ครับ
ค่ะมีคนฝากร่วมบุญมาก็คือบอกบุญอันนี้บอกบุญวันที่ห้ามื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะอาจารย์เพิ่นโทรมาค่ะอาจารย์ทางวัดสุมเส้าเพิ่นสิเทเทคานเทิงๆเทอันแท่นเทิงๆน่ะค่ะยี่สิบหกเมตรค่ะยี่สิบหกเมตรบัดที่นี้เพิ่นก็สิให้แม่ครูหารถรถอิหยังก่อน
รถเคนครับผม
รถเครนใหญ่น่ะค่ะรถเครนใหญ่
รถเคนเทปูนครับ
ให้แม่ครูไปหารถเครนให้ได้เด้อว่าซั่นว่าก็เลยปรึกษากับปู่ปู่เลยว่าเดี๋ยวพ่อสิออกคลิปว่าซั่นว่า รอติดตามแล้วก็เดี๋ยวนี้ล่ะหาผู้ใดตั้งใจตั้งใจฟังปู่ให้ดีค่ะบางเทื่อบางที่ปู่อาจจะมีแนวดีๆให้เฮาก็ได้เนาะค่ะให้เฮาได้สร้างบุญเนาะค่ะมื้อนี้ปู่ก็ว่าพอดีปู่รับขันพวกกันลูกหลานเนาะค่ะเอาถือขันมาหาปู่นั่นล่ะให้ปู่รับขันให้แด่แล้วปู่ก็เลยว่าว่าอ้ามื้อนี้พ่อสิออกคลิปให้สิบอกบุญให้จังซี่นะ
ครับผม ครับผม
มื้อวันที่ห้านะคะพระอาจารย์เพิ่นโทรมาพอดีแม่ครูก็เฮ็ดต้นผ้าป่าไปเพิ่นก็รวบรวมนะคะเพิ่นก็วางเงินให้สร้างจังซี่นะแล้วก็หารถแมคโครหารถโยกรถเครนให้จังซี่นะวันที่ห้ามื้ออื่นก็เลยบอกบุญเนาะค่ะหาได้ จั่งใดก็เบิ่งกันว่าค่าใช้จ่ายเท่าหลายปานใดเหมาหมดมื้อน่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าถือว่าเราได้เฮ็ดบุญใหญ่เนาะ มหาเจดีย์พระธาตุเจดีย์ใหญ่ สูงสุดเนาะค่ะ ยี่สิบหก เมตร ยี่สิบหก เมตรบ่ธรรมดาเดะค่ะ ส่วนความสูงค่ะ เอารอบ เอาฟังเสียงปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ให้ตัวปู่อนุญาต <laughs> มื้อนี้ ถ้ามื้อเลาสิอนุญาต สาธุสาธุสาธุนะโมพุทธะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืมคือจะเมื่อยเนาะอืม
สาธุสาธุครับ
นิมนต์ปู่ตาปู่ชีพขาวมาเจรจาด่วนใครจะรับผิดชอบชีวิตผู้ขา ใครจะรับผิดชอบชีวิตเนี่ยเนี่ยมือจะเหรียญบาทอีพอตายเร็วตายเร็วเพราะฉันเหียนว่าก็คือเรื่อง
ครับ
เออบุญผ้ามาวาสนาผ้ามือขั้นบุญบ่ผ้ามาวาสนาบ่ผ้ามือกับผ้าทุกข์คือเก่าเลยคือเบ้ยอืม
<laughs>
เออแข่งเรือแข่งไพ่แข่งได้แข่งขึ้นแข่งตายแข่งวาสนาแข่งบ่ได้หรอกเหียนเอ้ยขายขันขันเหียนเหียนไปไพ่เรือแข่งเขาก็ยากอยู่อืม
เจ้าค่ะปู่
บอกเลยกับถอนหายใจเรื่อง
ครับปู่
คำว่าถอนหายใจคือคนเมื่อยเมื่อยจะท้อแท้กับชีวิตอืมแต่ชีวิตเมื่อได้เกิดขึ้นมาแล้ว ต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
อย่าให้ผู้อื่นมารับผิดชอบชีวิตกับของเหียนเข้าใจยัง
เจ้าค่ะปู่
ได้ลูกได้ผัวฝากฝังไว้น้ำผัวไว้แค่นอีหยังก็เฮ็ดบ่เป็นเงินเขาก็บ่เป็นฝากน้ำผัวขาดนะเรื่อง
ครับ
รถลากก็ฝากให้ผัวครับเสื้อผ้าก็ฝากให้ผัวซักก็คือเรื่องตำแก้วว่าเป็นก็ฝากให้ผัวตำก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปฝากผลงานไว้ป่านนั้นเด้ออืมเข้าใจยัง
เจ้าค่ะปู่ เจ้าค่ะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเข้าใจไหมเออทุกคนต้องพึ่งตนเองอย่าไปหวังพึ่งผู้อื่นเกินตัวบางเทื่อบางชื่อพอสิบอกให้ฟังคนที่เฮาฝากชีวิตไว้นำเขาคนที่เฮาฝากฝังอีหยังไว้นำเขาทุกสิ่งทุกอย่างวันไหนถ้าไม่มีเขาอยู่แล้วเธอจะรู้สึกนั่นคืออะไรเรื่อง
ครับปู่
เราจะรู้สึกว่าถ้าบ่มีเขาอืมเราเฮาก็ยังอยู่นี่แหมเรื่อง
ครับ
ถ้าไม่มีเขาเรายังอยู่แต่เราไม่ตายแต่ชีวิตเราจะทำยังไงตำแก้วก็บ่เป็นขับรถก็บ่เป็นซักผ้าก็บ่เป็นแต่ก่อนใช้แต่ผัวมันบอกนี่เหตุผลหนึ่งเข้าใจว่าเหียน
เจ้าค่ะปู่
อย่าเอาเรื่องอย่างเหียนเด็ดขาดอืม ทั่วโลกทุกคนแม่จะอีนั่งแตงโมคือกัน อืมได้ใช่แต่ผัวเขาจะนั่งอีนั่งนางน้อยใครดูมันบ่มีผัวให้ใครอืมผัวมันนายผัวมันได้ตาย เพราะว่ามันหนาบูดนะเรื่องคนหนาบูดผัวก็บ่อยากดูน้ำตายนี่กะทำอยู่เอ้ยมันบ่มันธรรมดาเรื่องการหนาบูดคือคนน่ะอืมบ่ยิ้มเรื่อมแก้มไขน่ะเออเว้าก็บ่ม่วนหนากระบูดอืมพวกกูจะสิลูกไปเพื่อนหยังหรอว่าทางผัวว่าเขาเรียกกันใจใจมาเรื่อง
ครับปู่
เขานายเมียอืมเออหาคนก็ตายย้อนหยังหูจักบ่เรื่อง
ตายจนนั้น
ตายย้อนเมียใช่รู้ซักผ้าตำแก้วหนึ่งเข่าร่างถ้วย อืมเบื่อกูขี่รถออกไปตายใช่ว่าฉันขี่รถไปตำตำรถตายซ้ำเรื่องบ่อยู่ซ้ำอืมนายเมียอืมบัดนี้เมียจะมานั่งไห้คือบังเสียดายผัวเป็นยังคือเสียดายเรื่องเสียดายความดีเขา เขาคือให้กูทุกอย่างเนาะบัดนี้บ่มีผัวแล้วเฮ็ดจังไดเนาะกูเลยห้ามฮ้อนได้เรื่องบัดห้ามฮ้อนเรื่องเสียดายเขาน่ะอืมไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายทุกคนก็ต้องได้จากกัน
ซักผ้าก็บ่ได้
เข้าใจยังก็เหมือนกับการพนันมือได้แล้วก็มือเสือถ้ามือแต่เจ้ามือกิน ก็ไม่มีลูกค้าอืมแต่ถ้ามือแต่ลูกค้าได้เจ้ามือก็หมดตังค์ได้คือเรื่องเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนกันกินแล้วก็เปลี่ยนกันจ่ายอืมมันเป็นวิถีชีวิตดูเร็วเรื่องเข้าใจนั้น
ครับปู่
แล้วก็อย่าหวังเกินตัวอย่าหวังเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมือพลาดพลังได้เสมอ เสมอ อืม เข้าใจเนาะ
ครับ
เออเข้าใจในผลงานการแสดงก็คือการสร้างอืมแล้วทีนี้เราสร้างบุญอืมเราจะสร้างแบบไหนอืมสร้างบุญไม่มีวันสูญหายตายไปเขาก็ได้กินบุญเฮานั่นแหละบุญที่เฮาสะสมสร้างนำมาคู่นั่นแหละผ้าเฮ็ดผ้าสร้างด้วยกะเออถึงว่าจะเป็นพระอิฐและก็พระปูนอืมมันก็ต้องมีพระอิฐพระปูนไปเรื่อง
ครับปู่
คันบ่มีพระอิฐบ่มีพระปูนลูกหลานสิได้กราบไปเลยพระพุทธเจ้าเพิ่นตายจะเข่งเหรอเรื่องเพิ่นเพิ่นสิ้นอายุขัยเพิ่นบรรลุเป้าหมายเพิ่นแค่เข่งเหรอเรื่องคันบ่มีพระอิฐพระปูนพระพุทธเจ้าอืมนั่นถึงบ่ได้กราบนี่คือพระอิฐพระปูนแม่นบ่
ครับ
แต่การยังมือสิ่งดีๆที่ยังจารึกไว้เข้าใจนะเออทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสูญหายมนุษย์เฮาเกิดขึ้นมาเนื้อกายหยาบมือเก็บเป็นเอ็นอุ่นมือเกิดแก่เก็บตายมือใจห่างมือใจดีมือเสียงหัวเรอแล้วก็มือเสียงห้องไห้เพราะฉะนั้นจิตใจที่บอบบางของลูกหลานทั้งหลายบอบบางเรื่องขณะนี้บอบบางแล้วเรื่องบอกนั้นได้ครึ่งเริ่มครึ่งไปคือว่าไห้เริ่มคือพอหายคอพอเรื่องมันหายอยู่ในจอโอ้เช็ดจมูกกึดกึดเรื่อง
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เรื่อง กูได้คนกันว้ายกูมาแล้วชุดน้ำหมากกูเอาตาหมากมาเร็วเร็วเร็วกูถึงนั่งฟังกูเอาเร็วเร็วเอาตาหมากมากูเร็วเร็ว
ครับปู่
เท่าไรนะยืม
ครับ
เออสะออนไรอืม ว่าถือเลขถือเบอร์กูก็บ่เป็นหยังหรอกกูหมดแค่หกสิบบาทนึงหรอกหวนว่าแค่ เออกูมานั่งฟังกูจ๋าว่ากูก็บ่สูญหายไปแค่ดอกแค่หกสิบบ่เป็นหยังดอกผัดว่าคือผู้เฒ่าเนาะอืมเนาะ
ครับปู่
เออนั่งจะมาชั่วชั่วชั่วโอ้สะอ่อนที่พอแล้วสะอ่อนไม่คู่จะมันผู้จบผู้งามจ้างมันคนได้สั่งบุญจักปีได้ค่ะได้ผู้ขาคือได้หอยได้แค่ผัดว่าได้อืมผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
ผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบปี เจ็ดสิบปีอืมกับมืออืมเจ็ดสิบกับมืออืม
ครับ
อืมเท่าร้ายน่ะอืม เจ็ดสิบปีก็ฟังรู้เรื่องรู้ เห็นว่าก็ได้เนาะอืม ถึงว่าเฒ่าแต่ก็รู้เรื่องอืมได้ฟังปูตา ให้ธรรมะอืมให้คติธรรมสอนใจ ถึงจะบ่ยืนไงอืมถึงจะ บ่ได้รูปโลนี่หัวมกหัวใจลูกหลานก็เร็วเติม แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังยืนหยัดอยู่คือเก่าแล้วลูกเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ การทำบุญไม่ได้บีบบังคับใคร การพนันก็ไม่ได้บีบบังคับใครให้ซื้อให้เล่น แต่ให้เป็นคติธรรมสอนใจ ให้หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้แค่นั้นใช่ไหมยิบ